จำเรียบสู้บัดสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องเกษตรเลี้ยงตนนะครับ เย็นแล้วครับ <laughs> ทำกับข้าวครับ วันนี้แม่จะ โชว์ฝีมือ
โอ้ยสม
แม่ตำ พริกแกงนะครับ แกงกะทิ
กินอะไรนะ
ฮะ
กินล้นเอ้ยตรอกค่ะ
นะกินร้อนนะ
ทำเครื่อง
ไม่เครื่อง แกงกะทินะครับ ไหนนี่ กำลัง จะ คั่วกะทิ อันนี้แบ่งให้พ่อนะครับพ่อไม่กินพริก นะครับ จะแบ่งทำให้พ่อแล้วก็จะ ใส่พริกนะครับ ให้ ผมนะครับ ฟักละยาย หั่นหรือบ่
เนาะ เป็นบอกเป็นตัวบอกที่รู้สึกมันใส่ใส่ แล้วก็ต้องกู้ ยาว
ทำไมเยอะแท้กะทิ
อ๋อก็มีน้ำหนึ่งน้ำสองเนาะ
อันนี้ให้ใคร
ไหนอันนี้ให้พ่อ
พอ
โอ้ยแกงกับข้าว ไม่เผ็ดป่ะ
ฮะ
พริกนะไม่เผ็ดเนาะเมื่อเช้า
ไม่เผ็ด
เพราะว่า
พริกนี้มันไม่ค่อยเผ็ด เพราะว่านะมันไม่ค่อยเผ็ดเหมือนไอ้พริกก่อนๆที่ซื้ออะ พริกก่อนๆที่ซื้ออะเผ็ด ใช้นิดเดียวอะเผ็ดรู้เรื่องเลยอันนี้
พริกนี่ไกลๆมันเห่อ
มันไม่ค่อยเผ็ด เริ่มเดือดเลยครับ
อันคูณซ่อม
นี่นะ อันนี้
อนุสลอ
แม่จะทำข้าวต้มให้กินอีกแล้วครับ <laughs> กินข้าวต้มขนมอีกแล้ว อันนู้น หม้อของผมกับแม่นะครับ ที่ใส่พริก
ทำไมมันกระโดดรถเป็นแท้ จะกิน ไม่พอมาเลย ตำยากนะ
ทำไม
มันต้อง เดี๋ยวละอวด
พริกมัน เหนียว มันไม่กรอบอ่ะ โอ้ย <laughs> โอ้
ขาอ่อนมันไม่ค่อยเหลือง
เดือดเดียว แล้วมั้ง
มันแข่งกันเดือด
<laughs> ต่างคนต่าง เดือดแล้ว แกงกะทิใส่ฟักนะครับ ฟักเขียว ฟักเขียว หรือฟักเฟงนะครับ เหมือนกันหรือเปล่า ฟักเขียวกับฟักเฟงนะครับ ฟักอีกแบบหนึ่งนะครับ เฟงก็อีกแบบหนึ่งอีก ฟักเฟงก็อีกแบบหนึ่งอีก ฟักเขียวอีก <laughs> เยอะนะครับ จักอันไหนเป็นอันไหนครับ เสร็จแล้วครับ สุกแล้วนะครับ อันนี้ของใคร ของพ่อหรือของโอ
โอ้โห
เดี๋ยวจะเปิดดูนะครับ ว้าว อร่อย โยร้อน อันนี้ของพ่อกำลังทำอันนี้ข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวมูนไปแล้วครับ เรียบร้อย อันนี้จะเอาไปให้ยายให้ตานะครับ ไปจะไปบ้านทวดกัน ไอ้รู้เองไปเดินไปก่อน ไป ไม่ไปบ่ สีสันใช้ได้ ถ้าใส่ใบเตยก็จะเป็นสีเขียว ใส่อัญชันก็จะเป็นสีม่วงนะจ๊ะ โอ้ นะจะเก็บมะนาวไปไหนอีกเนี่ย ไปให้คนกักตัว นะ ของหวานตาทวด
ของหวานจ้ะ
ข้าวเหนียวมูน
ขอบคุณครับ
ได้อะไรกับข้าว
นี่เป็นทางบล็อก
อ๋อ
เปียงกับ
<laughs> ทำเด็ด
ทำจกตัวอย่าง
กลับบ้านเราครับที่นี้ ครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็อำลากันเพียงเท่านี้นะครับ เราจะไปล้างจานนะจ๊ะ ขอบคุณครับ